เขากล่าวว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้ว Ubisoft มีการซื้อขายอยู่เกือบ 90 ยูโร และ 4 ปี 7 เดือนต่อมา ตอนนี้เรามีราคาอยู่ที่ 9 ยูโร นั่นหมายความว่าบริษัทได้สูญเสียมูลค่าตลาดรวมไปถึง 90% เนี่ย CEO เขาก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย จริงๆ ไม่ใช่เลย คือพวกเราเนี่ยอยากจะแค่ทำเกมสนุกๆ แบบที่ทุกคนอยากได้ยินน่ะ แฟนๆ และคนเล่นเกมคือศูนย์กลางของเรา เราทำเพื่อฐานแฟนของเราเท่านั้นนะครับ แต่ว่าแค่อยากจะเพิ่มความหลากหลาย ความเขาเรียกว่าเพิ่มฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นไงอะไรแบบนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับ แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมตอง TALK CONTROL ครับผม สำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งซึ่งเพื่อนๆน่าจะเห็นกันเรียกว่าแทบจะทุกเพจที่เกี่ยวข้องกับเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมาเล่าคร่าวๆ แล้วก็มาลองคุยวิเคราะห์กันถึงเหตุและผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือข่าวของการเลื่อนวันวางจำหน่ายของเกม AC Shadow จากปกติเนี่ยมันจะ วางจำหน่ายในเดือน 11 ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ถูกเลื่อนไปวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปีหน้านั่นเอง AC Shadow เนี่ยมันเป็นเกมที่เรียกว่า ทาง Ubisoft จำเป็นที่จะต้อง ให้มากู้สถานการณ์ทางด้าน Financial ของเขานะครับ แล้วก็ผมได้พูดถึงตัวเกมนี้มาหลายคลิปนะ แล้วก็ ต้องบอกว่า ด้วย แนวโน้มโมเมนตัมที่ตัวเกมมันถ่ายทอดออกมา แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆ มากมายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ เวลาผมพูดเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย แรกๆ แน่นอนมันเป็นดราม่าของเรื่องตัวละครเรื่องการออกแบบต่างๆนานาใช่ไหม แต่จริงๆแล้วพอช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเกิด ทุกคนสังเกตดู ผมจะไม่ได้ ค่อยโจมตีหรือว่าต่อว่าในเรื่องของความ woke อะไรที่หลายๆคน เห็นกันในตัวเกมนี้นะ แต่ผมจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพการนำเสนอ แล้วก็ การ แสดงความเคารพต่อแฟนเกม การตอบกลับของทางค่ายมากกว่านะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่บางทีอาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะผมก็ไม่ค่อยจะรู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่เหมือนกับหลายๆเกมที่ผ่านมา ถามว่าแล้วทำไมผมถึงรู้ผมบอกให้นะว่าจริงๆเพื่อนๆก็รู้ ว่าอย่างเกมที่มันผ่านมาไม่พูดชื่อแล้วกัน แต่พอผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยทำไมเกมถึงไม่รับความนิยม มันไม่ได้เป็นเพราะว่าสื่อหรือคนทำช่อง YouTube หรือว่าแฟนๆหลายคนแอนตี้หรือที่เขากล่าวหาว่าเหยียดอะไรต่างๆนานานะ แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องของตัวชิ้นงานตัวผลงานเองที่บางทีมันไม่ได้พิสูจน์ว่า เขาทำได้ดีกว่าที่เขาพูดหรือว่าออกมาทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนๆกลุ่มลูกค้านะครับคือจริงๆถ้าสุดท้ายผลงานมันออกมาดีแล้วสนุกจริงๆอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าสุดท้ายคนเล่นมันก็ สัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นเองอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีหลายปัจจัยที่เขาเลือกจะเลื่อนแล้วก็มีหลายเหตุผลที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ และก่อนอื่นที่ผมจะค่อยๆเริ่มเนื้อหาแล้วก็ทำการอ่านแถลงการทำการลองวิเคราะห์ดูว่าเหตุและผลมันเกิดอะไรขึ้นกับการเลื่อนการวางจำหน่ายครั้งนี้ก็จะต้องขอออกตัวไว้ก่อนในคลิปนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันหลังจากนี้นะครับก็เป็นเรื่องสนุกสนุกเพลินๆไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งที่จะเอามาหยิบมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับก็เปิดใจให้กว้างนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสกับมันนะขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกสนุกเพลินๆที่ฆ่าเวลาให้ทุกคนฟังระหว่างทานข้าวขับรถรถติดหรือว่ากำลังทำงานอยู่นะครับผมก็เราจะไปเริ่มกันที่แถลงการเลื่อนการวางจำหน่ายของ Assassin's Creed Shadow จาก Ubisoft นะครับอันนี้มัน template เดียวกับตอนที่ออกมาขอโทษเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคถึงผู้เล่นทุกท่าน Assassin's Creed Shadow ถือเป็นโปรเจกต์ในฝันของเรา ในที่สุดเราก็ได้พาซีรีส์นี้ย้อนกลับไปญี่ปุ่นยุคศักดินาพร้อมฟีเจอร์มากมายที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยมีชุมชนของเราเป็นหัวใจหลักชุมชนของเราอันที่นี้มันหมายถึง กลุ่มลูกค้าฐานแฟนๆนะครับเช่นการปากัวหรือการรอบเร้นที่ออกแบบใหม่พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดนี้อยู่ในโลกอันสวยงามและชวนดื่มด่ำนี่คือการเติมเชื้อไฟแห่งความทะเยอทะยานเข้าไปในแฟรนไชส์นี้ มันคือประสบการณ์อันรุ่มรวยที่คุณสามารถสัมผัสได้ผ่านดวงตาของ2ตัวละครเอกที่มีเอกลักษณ์แต่เราทราบว่าเราจำเป็นต้องใช้เวลาในการขัดเกลาและกลั่นกรองประสบการณ์นั้นเพื่อผลักดันฟีเจอร์สำคัญของเราให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เราจึงตัดสินใจที่จะเลื่อนวันวางจำหน่ายไปวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2025 โดยเกมจะวางจำหน่ายพร้อมกันบนแพลตฟอร์มรวมถึง Steam ตั้งแต่วันแรกก็คือทุกๆเครื่องเนี่ยDay 1 พร้อมกันหมดนะครับ นอกจากนี้คนที่สั่งซื้อเกมล่วงหน้าจะได้รับเงินคืนและการสั่งซื้อล่วงหน้าทั้งหมดในอนาคตจะรวมส่วนขยายแรกของเกมไปโดยไม่เพิ่มค่าใช้จ่าย ตรงนี้เนี่ยต้องบอกจริงๆคือเขาวางแผนที่จะมีตัว expansion หรือว่า DLC Season Pass ขายต่อเลยนะแต่ว่าทีนี้พอมีการเลื่อนก็คือประมาณว่าพอเลื่อนแล้วเนี่ยใครที่ซื้อตอนหลังจากที่เลื่อนไปแล้ววันที่14 กุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะได้ส่วนนั้นแถมไปเลยเว้ย ก็เป็นแบบเรียกว่าของปลอบใจที่ทำให้แฟนๆ Assassin's Creed Shadow จะต้องรอนานขึ้นไปอีกหลายเดือนประมาณนั้น เราเข้าใจว่าการตัดสินใจนี้เป็นข่าวที่น่าผิดหวังโดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังอดทนรอเล่นเกม Assassin's Creed ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากญี่ปุ่นยุคศักดินาแต่เราเชื่ออย่างจริงใจว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตัวเกมและท้ายที่สุดมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต่อประสบการณ์ของผู้เล่นเองด้วย โปรดมั่นใจได้เลยว่าเราเฝ้ารอชั่วขณะที่คุณจะได้ออกผจญภัยในการเดินทางอันน่าจดจำร่วมกับนาโอเอะและ yasuke จนกว่าจะถึงเวลานั้นเราขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่คุณมีให้ตลอดมามาร์ค อเล็กซิส โคเต้ในนามของทีมทั้งหมดที่ทำงานโปรเจกต์ Assassin's Creed Shadow นี่ก็เป็นแถลงการง่ายๆจากทางของ Ubisoft ก็คือประมาณว่าจะมาประกาศแหละว่าเลื่อนวัน เพื่อนๆลองคิดว่าการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการถอยเพื่อแก้สิ่งต่างๆที่ผิดพลาดที่เราเห็นกันในสื่อมีเดียต่างๆที่ออกมาล่วงหน้าของ Assassin's Creed Shadow จริงหรือเปล่านะนอกจากปัญหาต่างๆในตัวเกมแล้วที่ผมให้ดูในตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบั๊กกระสุนลอยฉากมันผิดปกติบิดเบี้ยว hitbox ซ้อน โมเดลกันอะไรแบบนี้ ผมเชื่อว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่เขาจะต้องถอยไปทำการแก้ไขให้ได้แต่ว่าในส่วนของดราม่า ทางฝั่งของคนญี่ปุ่นหรือคนชาติอื่นที่ไม่ค่อยพอใจในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือว่า ตัว ละครเอก ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้แก้เพราะว่ามันเหมือนเกมเสร็จแล้วนะตอนนี้เขาแค่แก้บั๊กแก้อะไรที่มันปล่อยออกมาแล้วถูกโจมตีกันอะที่เพิ่งไปเห็นในคลิปมันแหละ แล้วก็มีเรื่องของนักลงทุนที่เรียกว่าค่อนข้างจะกดดันเขาพอสมควรเพราะว่าปัจจุบัน Ubisoft หุ้นตกหนักมากนะครับด้วยตัว Star Wars Outlaw ที่ ล้มเหลวต้องใช้คำว่าล้มเหลวนะเพราะว่ามันมีคนชอบน้อยมากแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงยอดขาย พอตัวเกมมันไม่ดีมีกระแสลบไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามโอเคทางฝั่งเขาหรือฝั่งที่สนับสนุนเนี่ยก็อาจจะมองว่านี่ไงก็เหมือนเดิมอะเกมเมอร์รวมกันบอยคอตอะไรแบบนี้ผมก็ขี้เกียจเถียงแทนและอธิบายแล้วนะแต่ต้องบอกว่าผลงานพวกนี้มันเป็นประจักษ์ได้อยู่แล้วถ้ามันดีจริงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพื่อนๆได้รับชมตัวของ State of Play ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นแล้วว่ามันมีเกมธีมเดียวกันที่จะออกมาในปีหน้าซึ่งเป็นภาคต่อของเกมซามูไรในตำนานอย่าง Ghost of Tsushima นั่นคือ Ghost of Yotei นั่นเองก็คือเรียกว่า Ghost of Tsushima ภาค2อ่ะ ก็เดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าดูว่า เพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องทำการเลื่อนนะเอาส่วนตัวผมเลยนะ ผมมองว่ามันเลื่อนเพราะว่าเรื่องบั๊กเว้ย มันน่าจะเลื่อนเพราะไปแก้บั๊กอะแค่ 2-3 เดือนอะมันก็คงแก้อะไรไม่ได้เยอะโดยผมว่าเกมหลักมันเสร็จไปแล้วนะแล้วก็ระบบอะไรพวกนี้มันน่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เต็มที่ก็ได้แค่แก้บั๊กนะครับแล้วก็ การเลื่อนไปเพื่อไปรับมือกับ Ghost of Yotei มันน่าจะไม่ใช่ช้อยที่ดีผมไม่คิดว่าเขาจะเลื่อนไปเพราะเรื่องนี้นะแต่ถามว่ามีผลไหมมีผลแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเรายังไม่รู้เลยว่า Ghost of Yotei จะออกวางขายเดือนไหนแต่เขาบอกแค่ว่าปีหน้าเหมือนกันนะครับแต่ มันก็มีคลื่นลูกใหญ่ซัดมาที่ Ubisoft อีกก็คือเดือนกุมภาวันที่ 28 มันจะมีเกม Monster Hunter Wilds ซึ่งออกในเดือนเดียวกันถ้า Assassin's Creed Shadow ไม่เลื่อนไปอีกนะ อันนี้ผมไม่พูดถึงดราม่าของ Ghost of Yotei ที่เป็นเรื่องของมี CEO ออกมาพูดประมาณว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อคือเขาเป็นอดีตนะอดีต ทีมงานใน Sony ที่ออกมาพูดนะก็ไม่ได้อยู่ในปัจจุบันแล้ว ก็นั่นแหละก็เป็นการเติมเชื้อไฟเหมือนเดิม ไม่ชอบไม่ต้องเล่นสิอะไรเงี้ยซึ่งเหตุของดราม่ามันก็มาจากตัวของ Motion Cap ที่เราจะเห็นแล้วว่า Ghost of Yotei เนี่ยตัวเอกเป็นผู้หญิงนะครับมันก็ต้องไม่พ้นมีดราม่าอะไรอยู่แล้วแต่สำหรับผมเองผมเฉยๆนะก็ต้องดูตัวเกมกันต่อไปว่ามันสนุกไหมมันมีการยัดเรื่องอื่นเข้ามาไหมถ้าแค่นี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ทางต่างชาติเขาก็ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องคำพูดอะแล้วมันก็มีการไปทวิตข้อความอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องในอดีตนะครับของ motion cap ท่านนี้นะแล้วก็ ขุดมาเป็นประเด็นกันเราต้องรอดูกันต่อว่ามันจะมีอะไรร้อนแรงกว่านี้ไหมคือถ้ามันเป็นแค่เรื่องในอดีตอะไรแบบนี้มันก็คงตีกระแสมากไม่ได้หรอกผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับ action ในปัจจุบันนะคือถ้าเขาออกมาพูดต่อว่าหรือพยายามแสดงทัศนคติที่ไม่ดีในปัจจุบันและเกี่ยวข้องกับเกมและเป็นการโจมตีไปที่ผู้เล่น ที่เห็นต่างอะไรแบบนี้อันนี้ก็ไม่น่ารักอีกเหมือนกันซึ่ง วินวอนและคาดหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะเพราะผมอยากเล่นเกมนี้เว้ย ผมอยากเล่นไอซีรีส์ของ Ghost เนี่ยมากเลยนะแล้วก็มันเป็นอะไรที่มันน่าจะทำต่อได้อีกเยอะเพราะฉะนั้นอันนี้แค่ภาค2แล้วก็เป็นเรื่องของการที่เล่าในโซนของฮอกไกโดด้วยมีปืนให้ใช้มีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องดราม่าผู้หญิงเป็นซามูไรอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแฟนๆเกมก็ยอมรับได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ผมจากที่ผมซาวเสียงมานะ นอกจากมีการยัดเยียดอย่างอื่นนั่นแหละอย่างที่บอกโอเคกลับมาที่เรื่องของ Assassin's Creed Shadow นะครับมีสื่อเนี่ยได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่าการเลื่อนการเปิดตัวของ Assassin's Creed Shadow นั้นไม่เกี่ยวอะไรกับการแถลงอย่างเป็นทางการของ Ubisoft ที่พูดถึงการที่อยากจะเลื่อนเพราะว่าจะไปขัดเกลาตัวเกมนะครับแต่เกี่ยวข้องมากกว่ากับความพยายามที่จะให้แน่ใจว่าบริษัทจะทำกำไรได้อย่างเท่าทุนในปีงบประมาณนั้นคือ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่า Ubisoft มันตอนนี้ อยากให้บอกว่ามองโลกในแง่ร้ายเลยนะแต่ว่าเขาก็สนใจเรื่องตัวเลขพอสมควร น่าจะเป็นอันดับหนึ่งด้วยเพราะตอนนี้บริษัทค่อนข้างจะ หุ้นตกแบบย่ำแย่นะ คือตอนนี้มันไม่ได้คาดหวังว่าจะมากู้สถานการณ์แล้ว มันกลายเป็นว่า จะทำยังไงให้ตัวเกมออกมาแล้วมันอย่างน้อยไม่ขาดทุนไปมากกว่านี้ มันกลายไปเป็นเวนั้นแล้วนะเพื่อนๆ สื่อยังกล่าวต่อว่าหลังจากที่ Ubisoft ยกเลิกจัดงานแถลงข่าวทั่วโลกในการเปิดตัวเกม Assassin's Creed Shadow ในเดือน 11 ที่ผ่านมา รวมถึงยกเลิกงานโตเกียวเกมโชว์ที่มีผู้เล่นจำนวนมากก็ทำให้หลายคนคาดเดาได้แล้วว่า Assassin's Creed Shadow จะต้องถูกเลื่อนออกไป Ubisoft มองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน และนั่นอาจจะเป็นเพราะยอดขายที่ต่ำกว่าเป้าอย่างมากในวันที่ 15 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันวางจำหน่ายเกม ตรงนี้หมายความว่าคือยอด Pre-order หรืออะไรหรือแบบกระแสที่มาเขาดูออกว่ามันแย่ เอาอย่างนี้ ผมดูออกคร่าวๆ เพื่อนๆดูก็ดูออก หลายๆคนที่เป็นแค่เด็กนั่งเล่นเกมอยู่บ้านแล้วอ่านข่าวเนี่ย ก็อาจจะพอเดาได้ บริษัทเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีปัญหา นึกออกไหม Ubisoft กล่าวว่าอีก 90 วันนับจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเรียกว่าขัดเกลาเกม แต่พวกเขาก็ดูสิ้นหวังที่จะปล่อยเกมออกก่อนสิ้นปีงบประมาณในวันที่ 31 มีนาคม 2025 เนื่องจากแนวทางผลกำไรที่ได้รับการปรับลดในเวลาเดียวกัน โดยผู้ผลิตเกมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบางทีอาจจะทำให้กำไรได้เท่าทุนในปีนี้ คือ จากที่ต้องการจะทำกำไรให้ได้ตามเป้าก็กลายเป็นแค่ขอให้มันเท่าทุนก็โอเคแล้วอ่ะ มันอยู่ถึงจุดนี้แล้วนะ ต่อมานะครับ ก็จะมี ช่องหนึ่งเป็นช่องเป็นยูทูบเบอร์ชื่อว่าคุณวาเรียตรีเนเกตคุณรีเนเกตเนี่ยเขาเป็นช่องที่วิเคราะห์เกี่ยวกับการเงินนะเขาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันก่อนของในสหรัฐอเมริกาว่า Ubisoft ไม่เพียงแต่เลื่อนการเปิดตัว Assassin's Creed Shadow แต่ยังลดความคาดหวังในยอดขายของไตรมาสที่ 2 ลง 30% จาก 500 ล้านยูโรเป็น 350 ถึง 370 ล้านยูโร นอกจากนั้นบริษัทยังปรับการคาดการณ์ทั้งปีเป็นประมาณจุดคุ้มทุนก็คืออย่างที่บอกไปอ่ะก็คือเขายอมลดเป้าตัวเองอ่ะจาก 500 ล้านลดเหลือ 300 กว่าล้านนะเพื่อนๆนะแทนที่จะคิดเป็นกำไรเขาอธิบายว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ของ Ubisoft คุณเรเนเกตยังเล่าต่อว่าการตอบสนองโดยเฉพาะต่อราคาหุ้นที่ร่วงลงเกือบ 20% นับตั้งแต่เปิดตลาดมาเมื่อเช้านี้ที่ราคาประมาณ 9 ยูโร คือถ้าเพื่อนๆจำได้มันจะมีคลิปที่ผมพูดถึงหุ้นเมื่อก่อนเพราะผมจำได้มาประมาณ 14 นะปัจจุบันมันเหลือ 9 แล้วนะ เขากล่าวว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้ว Ubisoft มีการซื้อขายอยู่เกือบ 90 ยูโร และ 4 ปี 7 เดือนต่อมา ตอนนี้เรามีราคาอยู่ที่ 9 ยูโร นั่นหมายความว่าบริษัทได้สูญเสียมูลค่าตลาดรวมไปถึง 90% และขณะนี้ราคาหุ้นยังตกลงอย่างต่อเนื่องมูลค่าของ Ubisoft ในตลาดเปิดน่าจะลดลงเหลือต่ำกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ภายในสิ้นวันซื้อขายวันนี้หลังจากนั้นมีการแถลงการจากบริษัท AJ Investment คือเป็นบริษัทที่มาซื้อหุ้นเป็นบริษัทลงทุนนะแล้วเขามาซื้อหุ้นอยู่ใน Ubisoft นะ AJ Investment เนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ได้เรียกร้องให้บริษัทขายสินทรัพย์และออกจากตลาดหลักทรัพย์ รวมถึงเปลี่ยน CEO ของ Ubisoft นะครับและบริษัทยังคงยืนยันจุดเดิมว่าเขาเรียกร้องให้ฝ่ายบริหารของ Ubisoft อนุญาตให้ขายบริษัทให้กับบุคคลภายนอกหรือบริษัทหุ้นส่วนจำกัดในราคาที่ยุติธรรมคือเริ่มมีการพูดถึงการเปลี่ยน CEO การยกย้ายถ่ายเทขายหุ้นบริษัทกันแล้วนะเพื่อนๆนะคุณเรเนเกตยังกล่าวต่อว่าผมคงไม่แปลกใจเลยถ้า CEO ไม่โดนไล่ออกก่อนที่ Assassin's Creed Shadow จะขายในเดือนกุมภาพันธ์หากว่าเกมนั้นยังสามารถขายในเดือนกุมภาพันธ์ได้นะ คือประมาณว่าหลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าน่าจะต้องมีการเปลี่ยน CEO ของ Ubisoft แน่นอนนะครับแล้วก็บางคนไม่มั่นใจด้วยว่าสุดท้ายเดือนกุมภาเนี่ยเราจะได้เล่น Assassin's Creed กันจริงๆนี่เป็นวิกฤตครั้งใหญ่เนื่องจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนอยู่ในระดับต่ำสุดของประวัติศาสตร์แล้วและยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้ายจากความล้มเหลวของ Star Wars Outlaw รวมถึงการปรากฏตัวของ Ghost of Yotei ในปีหน้าอีกด้วยนะครับก็อย่างที่เล่าไปคร่าวๆนะว่าแน่นอนแหละตอนนี้คือเรื่องของ สิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างจะสร้างปัญหาพอสมควรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของ CEO ของ Ubisoft ไปที่เรียบร้อยว่าเขาพยายามจะออกมาพูดนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทของเขาเนี่ยไม่ได้มีการผลักดันวาระ DEI หรือความ woke อะไรเลยคือพวกเราชาวเกมเมอร์เนี่ยเข้าใจผิดนะถึง มีถึงขนาดที่ว่าบรรดาผู้ติดตามผมบางคนยังมาแซวนะว่าอันนี้พี่ต้องทำคลิปขอโทษ Ubisoft แล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะมาผลักดันในเรื่องพวกนี้นะเขาอยากจะทำเกมให้ที่มันสนุกสนุกให้แฟนๆได้เล่นจริงๆผมจะมาอ่านปิดท้ายให้นะครับ CEO ของทาง Ubisoft นะครับอ้างว่าบริษัทของเขาไม่ได้ผลักดันวาระใดๆที่จำเพาะเจาะจงแม้ว่าเว็บไซต์ของทางบริษัทจะระบุเป็นอย่างอื่นก็ตามนะครับเขากล่าวว่าจากความท้าทายที่เกิดขึ้นล่าสุดเราตระหนักดีถึงความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มประสิทธิภาพและมอบความพึงพอใจให้กับผู้เล่นดังนั้นนอกเหนือจากการดำเนินการระยะสั้นที่สำคัญครั้งแรกแล้วคณะกรรมการบริหารภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการบริหารกำลังดำเนินการทบทวนเพื่อปรับปรุงดำเนินการของเราให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะแนวทางเน้นไปที่ผู้เล่นเป็นจุดศูนย์กลางอยากจะฟังคำนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะเฮียและเร่งเส้นทางกลยุทธ์ของเราไปสู่รูปแบบที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเพื่อประโยชน์ของผู้ถือผลประโยชน์และผู้ถือหุ้นของเรา แม่ จริงๆได้เฮียตัดสินใจแบบนี้ตั้งแต่แรกมันก็คงจะไม่บานปลายนะแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าสุดท้ายเขาแคร์ผู้เล่นจริงๆหรือว่า ผู้ถือหุ้นมาเคาะประตูบ้านอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะ จากนั้นเขาก็สรุปคำพูดของเขาว่าสุดท้ายนี้ผมขอพูดถึงความเห็นที่แตกต่างเกี่ยวกับ Ubisoft ในช่วงนี้ผมต้องการยืนยันว่าบริษัทเป็นที่ให้ความสำคัญกับความบันเทิงเป็นอันดับแรกโดยการสร้างเกมสำหรับกลุ่มผู้เล่นที่กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเป้าหมายของเราไม่ใช่การผลักดันวาระเฉพาะใดๆเรายังคงมุ่งมั่นที่สร้างเกมสำหรับแฟนๆและเกมที่ผู้เล่นทุกคนสามารถเพลิดเพลินไปกับมันได้นี่ก็คือคำพูดทั้งหมดของ CEO นะครับซึ่งก็ CEO เขาก็ต้องพูดอะไรที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่มาแก้ปัญหานะเพื่อนๆนะแต่ว่า ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยแต่ว่าหลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งกันไม่ว่าจะหลักการปฏิบัติแล้วก็มีเรื่องของอะไรอ่ะการ ผลิตทีมพัฒนาใหม่ที่ไม่เอาชายแท้ที่เอาเน้นความหลากหลายอะไรที่ทุกคนจะเห็นข่าวกันแล้วนะซึ่ง Ubisoft นี่ก็เรียกว่าเป็นเรือธงหลักเลยที่เน้นอะไรพวกนี้นะแต่ว่า เนี่ย CEO เขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่เลยคือพวกเราเนี่ยอยากจะแค่ทำเกมสนุกๆแบบที่ทุกคนอยากได้ยินน่ะแบบว่าแฟนๆและคนเล่นเกมคือศูนย์กลางของเราเราทำเพื่อฐานแฟนของเราเท่านั้นนะครับแต่ว่าแค่อยากจะเพิ่มความหลากหลายความเขาเรียกว่าเพิ่มฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นไงอะไรแบบนี้ ไม่ได้จะเน้น วาระ DEI อะไรแบบที่ทุกคนกล่าวหาเรานะ โอเคสื่อนะครับแล้วก็ได้สรุปกับเหตุการณ์นี้นะว่าอย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องโกหกที่ชัดเจนเนื่องจากเว็บไซต์ Ubisoft แสดงให้เห็นชัดว่าบริษัทมีวาระเฉพาะเจาะจง Diversity Inclusion และ Accessibility ของบริษัทคุณราชิชิกะรองประธานฝ่าย Diversity and Inclusion ระดับโลกของ Ubisoft ได้ระบุข้อความไว้ว่าสำหรับ Ubisoft การให้ความหลากหลายและการรวมเข้าเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของทุกสิ่งที่เราทำหมายถึงการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่พนักงานสามารถเติบโตได้สร้างชุมชนที่เปิดกว้างซึ่งผู้เล่นสามารถเชื่อมต่อกันได้และสร้างสรรค์เกมที่สะท้อนถึงความหลากหลายของโลกที่เราอาศัยอยู่เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทั้งหมดนี้ได้ในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกับการที่ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาเกมระดับ Triple A เราจะกลายเป็นบริษัทที่มีความหลากหลายและเปิดกว้างมากขึ้นโดยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องลองแนวคิดใหม่ๆและเรียนรู้จากผลลัพธ์นี่คือความมุ่งมั่นในระยะยาวซึ่งเราจะดำเนินการด้วยความหลงไหลและความทุ่มเทเช่นเดียวกับที่เราทุ่มเทให้กับเกมของเรา อันนี้คือสิ่งที่รองประธานฝ่าย DEI อ่ะพูดง่ายๆเป็นคนระบุไว้ในเว็บไซต์ แม่งเหมือน CEO กับ ฝ่ายบริหารไม่ได้คุยกันอะ <laughs> CEO เขาก็ออกมาพูดประมาณว่า จะตบ เรียกว่าตบหัวลูบหลังก็เดี๋ยวจะหาว่าผมสร้างความเกลียดชังอีกเรียกว่าก็ออกมาพูดเอาใจแฟนๆ หวังว่าจะแก้สถานการณ์ได้แต่ในหน้าเว็บไซต์และนโยบายมันก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนที่ทุกคนรู้นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะคิดเห็นแบบใดแล้วแต่วิจารณญาณของทุกๆท่านนะครับผมก็ได้แต่มาเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นชี้ให้ฟังชี้ให้ดูนิดๆหน่อยๆและผมเชื่อว่าทุกคนมี วิธีคิดที่ชัดเจนพอที่จะตัดสินใจได้เองนะครับว่าตัวเกมและบริษัทสร้างเกมนี้จะเดินทางไปในแนวทางใดทิศทางไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็มีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรแบบที่บอกหรอกก็คือ หลายๆอย่างมันลงรากลึกไปแล้วนะสำหรับบริษัทนี้แล้วก็จริงๆมันสายเกินไปแล้วที่อยู่ดีๆจะมาพูดแค่ไม่กี่ประโยคแล้วก็แฟนๆจะเชื่อนะ <laughs> สำหรับ Ubisoft ตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเหตุการณ์การเคลื่อนไหวทั้งหมดของทางตัว Ubisoft และเกมของเขา เพื่อนๆลองคิดดูว่าเหตุผลจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะเลื่อนวันวางจำหน่ายไปเพราะว่า เพื่อนๆลองรวบรวมเหตุผล ตรรกะทั้งหมดลองคิดดูดีว่าบริษัทที่มีความเป็นมาแบบนี้มีแนวคิดแบบนี้นโยบายแบบนี้สร้างเกมแบบนี้เนี่ย เขาจะเลื่อนเกมของเขาด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมมาชอบประโยคนึงมากของนิยายเชอร์ล็อกโฮมเมื่อตัดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ออกไปทั้งหมดแล้วสิ่งที่เหลืออยู่แม้มันจะไม่น่าเชื่อแค่ไหนก็ตามแต่มันคือเรื่องจริงเว้ยเพื่อนๆเราเอา choice ทั้งหมดที่มีความเป็นไปได้ของการเลื่อนเกม Assassin's Creed Shadow ออกไปไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นแก้บั๊ก ปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างที่ถูกดราม่าที่แฟนๆไม่ชอบคนญี่ปุ่นไม่ชอบหรือว่าคนชาติอื่นไม่ถูกใจหรือว่ากลัวเกมจะขาดทุนและนักลงทุนจะลุมถึงเขา บริษัทจะมีปัญหา เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนนะครับเขาเลื่อนเพื่อจะเอาใจแฟนๆแบบที่เขาบอกหรือเขากำลังมีปัญหาภายในและกำลังกลัวว่าตัวเกมจะไม่ประสบความสำเร็จดังที่คาดการเอาไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนเรื่องของ Ubisoft และ Assassin's Creed Shadow ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีข่าวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับรวมถึง เรื่องหลายๆบริษัทที่มี หางโผล่เกี่ยวกับนโยบายอะไรพวกนี้ออกมาเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อกันอีกในวันพุธและวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผม Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้กดสนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ Discord หลังบ้านนะครับขอให้ทุกคนดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงเล่นเกมอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม